คลิปอะไรอย่างงี้ของเรา
อยากจะ
ค่ะ
พูดอะไร
พูดเลยเนาะ
เออพูดเลยครับ
ค่ะก็เห็นมีเพจแบบว่าหาว่าหนูมีคลิปหลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆคือส่วนตัวเห็นว่าเพื่อนเนี่ยแคปรูปมาให้ดูบอกว่ามีเพจนี้เกิดขึ้นหนูก็งงเพราะว่ายังไม่ได้ ไม่เคยไม่ได้เลิกกับใครไม่ได้ไปแจ้งความแล้วก็ไม่ได้มีคลิปหลุดอะค่ะแต่ส่วนตัวก็อยากรู้ว่าข่าวอะไรยังไงก็เลยเข้าไปดูก็ปรากฏว่าพอคลิกเข้าไปค่ะเป็น Facebook ที่สร้างเพจเรื่องเล่าเช้านี้ปลอมขึ้นมาสร้างประมาณ2วันค่ะและในนั้นมีแต่ข่าวหนูแล้วก็โพสต์ซ้ำๆๆๆหลายๆอันพอหนูคลิกเข้าไปดูในเว็บอะค่ะก็คือไม่ได้มีเนื้อข่าวแต่ว่าเป็นเว็บ18บวกที่ให้แบบกรอกรหัสสมาชิกเพื่อไปโหลดดูภาพติดเรทอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ไม่ได้ดูเพราะรู้สึกว่าไม่รู้จะดูไปทำไม
อืม
ตอนแรกเราตกใจไหมที่เพื่อนส่งมาให้ดูเพื่อนแบบ
ค่ะ คือเพื่อนถามด้วยความเป็นห่วงหนูก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะเพราะว่าไม่ทราบเรื่องเลยไม่มี ประเด็นไหนที่เกี่ยวข้องแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะแจ้งตำรวจเรื่องอะไรก็ไม่ได้ไปเลยค่ะ
หลังจากเราเห็นแล้วเราดำเนินการยังไงต่อ
เอ้ย
ก็ถามพี่ทีมงานค่ะว่ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วมันกระทบต่อเราหรือเปล่าค่ะแต่ก็ด้วยความที่รู้สึกว่าเนื้อหาอะไรเงี้ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเราเลยเพราะว่าเป็นเรื่องปลอมทั้งหมดเพจที่สร้างข่าวก็ปลอมค่ะก็เลยไม่ได้แจ้งไม่ได้ดำเนินเรื่องอะไรก็คือปล่อยผ่านไป
อืม
ไม่หวังดีตั้งใจจะเป็นเพื่อนเรา
หนูว่าเขาอาจจะหลอกให้แบบไปสมัครสมาชิกเป็นห่วงคนที่กรอกเข้าไปมากกว่าแบบคงมีหลายคนที่ สนใจแล้วก็เข้าไปดูอะค่ะ
อืม
อาจจะต้องเสียเงินอะไรเงี้ยก็เป็นห่วงส่วนนั้นด้วยค่ะ
แต่มีได้เข้าไปดูคลิปมีคนอื่นเพื่อนๆมีบอกไหมเข้าไปดูแล้วเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือยังไงก็ไม่ใช่ค่ะจะดูไม่ดูหนูก็ไม่ได้กังวลเรื่องนั้นค่ะ
ที่บ้านว่าไงบ้างผลพ่อกับแม่
คุณแม่เห็นก่อนหนูแต่คุณแม่ไม่ได้พูดอะไรคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวนี้ใครๆก็โดนตัดต่อภาพอะค่ะไม่ว่าจะภาพนิ่งหรือคลิป
อืม
ใครใส่ชุดนักเรียนก็อ้างเป็นเด็กฮอร์โมนไปหมดอะค่ะคุณแม่ไม่สนใจด้วยตอนแรกพอหนูไปบอกแม่ก็บอกว่าก็เงี้ยแหละคุณแม่เขาก็เชื่ออยู่แล้วว่าหนูไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นแล้วก็อยู่กับคุณแม่ตลอดค่ะไม่ได้ไปสถานีตำรวจเลย
กับข่าวนี้ส่งผลกระทบกับเราหรือเปล่ายังไง
ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย
ก็เซ็งๆนิดนึงค่ะเพราะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยถ้าแบบไม่ได้ดูอะไรให้รอบคอบก็คงมีเข้าใจผิดบ้างแต่หนูว่าความจริงก็เป็นความจริงอะ
บ้าง อืม
แฟนเราว่ายังไงบ้างเพราะในข่าวบอกว่าเขาเอามาปล่อยเพราะว่าเราไปบอกเลิกเขาอะไรอย่างเงี้ยเขามีเดือดร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เขาก็บอกว่าอ๋อเหรอเออนี่เรามีข่าวนี้ด้วยนะเหรอไม่สนใจอะไร อย่างที่บอกค่ะว่าไม่มีอะไรจริงเลยค่ะแม้แต่เพจที่เขียนข่าวก็เพจปลอม
อืม อืม
ก็ไม่อยากให้คนเข้าใจผิดค่ะแต่ว่าส่วนตัวหนูเห็นข่าวก็คือมันไม่มีเขาความจริงอะค่ะก็ไม่รู้ว่าเราจะเซ็งหรือว่าจะคิดมากทำไมยังไงก็ไม่ใช่เราถึงจะดูคลิปไปก็ไม่ใช่หนูอยู่ดีค่ะ
อืม
ข่าวมันจริงจังมากเลยครับแบบเรื่องเป็นราวไปแจ้งตำรวจอะไรอย่างเงี้ยบอกมันคือแบบมันน่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยเรา
เออดู
ค่ะ ถ้าเกิดคลิกเข้าไปก็จะเห็นค่ะว่าในเว็บเนี่ยมีแค่ข่าวหนูข่าวเดียวแล้วเพิ่งสร้างเมื่อ2 วันค่ะ
ถ้าเราปล่อยแบบว่าไม่ทำอะไรเลยกลัวว่าปัญหามันจะลุกลามไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หนูไม่ได้ไปเช็คนะคะ แต่ว่าอย่างแฟนๆก็บอกว่าช่วยกันแจ้ง report ค่ะ ก็ไม่อยากให้ทำกับคนอื่นมากกว่า
แต่แฟนคลับก็ออกมาช่วยกัน บอกแก้ข่าวเยอะ
ก็เขาก็เป็นห่วงเรา เพราะว่ายังไงเราก็แบบสนิทกับแฟนคลับก็เจอกันทักทายเหมือนไม่ใช่แฟนคลับเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะเขาก็เป็นห่วง
นะ
โอเคค่ะ